สวัสดีค่ะพบกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอามา สามสี่
สวัสดีค่ะพบกับช่องวีนาเฟอรี่นาวีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็นวันอะไรเอ่ยวันเพ็ญเดือน12วันนี้นะคะน้องวีนาแฟมิลี่นะคะก็จะมา ลอยกระทง แล้วก็ทำคลิปไปด้วยทุกคนจะได้เห็นนะคะก็คือว่าเมื่อวานเนาะไม่ได้ไปลอยที่วัดก็เลยต้องน้องวีนาก็มีหนองน้ำที่นาตัวเองอยู่แล้วเราก็จะไปลอยที่หนองน้ำกันเลยนี่นะคะเป็นกระทงของน้องวีนากับน้องนาวีร่วมกันเลยไป
ไป <coughs> ไปครับผมเอ้าน้องนาวีไปด้วยเหรอครับ
มองไม่เห็น
ไป ไปเดินก่อนเลยครับเดินก่อนเลย
เอาแม่เดินนำหน้า ว้าว
เอานี่นี่นี่พ่อส่องไฟให้กัน ฮะ
น้องวีนาก็คือว่า ทำให้น้องวีนานะคะ
เหรอเรามาลอยที่นาเราใช่ไหม ลอยที่นาเรา เพราะอะไร
เพราะว่าโควิด
โควิดใช่ไหม แม่น้อยด้วยแม่น้อยไปด้วย โอเคนะครับ
ก็จะถึงแล้ว
อันนี้ช่องอะไรครับนี่
ช่องวีนาแฟรี่แอนนาวีช่วงลอยกระทง
ปลาแล้ว
มาดูปลาเลยลูก
ปลา
ถึงแล้วเย้ นี่ค่ะเป็นหนองน้ำ
อ๋อเรามาถึงบริเวณตรงนี้แล้วนี่
เราจะลอยตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาตรงนี้ก็ได้ลูกนี่
เอาตรงนี้
มาแม่จุดเทียนก่อนสิ
ไม่น่าจะอธิษฐานตรงนี้
จุดเทียนก่อนสิคะ
จุดเทียนก่อนจุดเทียนก่อนเอา
จุดเทียน
แล้วให้นาอธิษฐานนะ ให้วีนาอธิษฐานเด้อ
อธิษฐานระวังลื่นนะลูก
อธิษฐาน
โอเคโอเคเอามาตรงนี้
ค่อยลงเด้อ พูดดังๆเลยขอให้แม่รวยๆ
ขอให้แม่ถูกลอตเตอรี่ขอให้แม่นั้นรวยรวย แล้วขอให้หนูนั้นมีสุขภาพแข็งแรง ทุกวัน สาธุ
ขอให้พ่อด้วยขอให้พ่อด้วย
ขอให้พ่อแข็งแรง
ขอช่องพ่อดังๆ
ขอให้พ่อแข็งแรงมีร่างกายสุขภาพดี
ขอให้ช่องเป้ยบักส้มป่อยดังๆด้วย
โอเคครับ
ขอให้พ่อมียอดไลค์ ถล่มทลายไปเลย
โอเคขอบคุณมากครับโอเคโอ้โห
ระวังนะคะ
มันมีหมากกระจกด้วยนะตรงนี้
ส่อง ตรงพื้นให้ลูกหน่อย
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยนะตรงนี้นะ
ได้ไหมลูก
ลงไปอีกอ้วมีปลานะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอา โอเค
ได้ไหมจ๊ะ
ไป
เลื่อนมันลงไป
ตะลุดไปตะลุดไป ไปอีกลูก
เอาจอบดันมันลงไปทีนี้มันไปแล้วมันไป้แล้วลูกมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไม่เป็นไร
โอ ไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ โอ้นี่ทำให้คลื่นมันไป
เดี๋ยวมันกระเพื่อมโอเค
โอ้โห
น้ำกระเพื่อมต้องไปด้วยนะเว้ยโดนเทียนดับ
สาธุสาธุเลย โอ้โห
ใครทำนี่กระทงใครทำ
ครับ หนู
สวยมากเนาะ
ฝีมือนาใช่ไหม
บ๊ายบายมันหันหน้ามาหาเรา
เดี๋ยวมันก็ไปถึง
บ๊ายบา
โอ้โห
ย
โอ้โหเทียนไม่ดับเลยนะ
ร้องเพลงด้วย
วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสาดเด็กกันจริงวันลอยกระทง
อ้าว
ลอยลอยกระทงเฮ้ย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
แล้วขอเชิญ วง
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ใจ ใจ บายบาย
<laughs> ไปเลย
อะไรเดินกลับเข้าฝั่งนั้น
ไปเลย ไปเลย
<laughs> เอาโอเคนะครับโอเคใช่ไหมครับเอาฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องวีนาแฟมิลี่นาวีและช่องไปช่องไปกันด้วยนะคะ
ครับผมจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
นาวีฝากช่องไหม
ห้าม
ฮะ โอ้ยไม่ฝากช่องเลยนาวีไปครับผม
หนูตาม